สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ไทยชั้นสูง อายตนะ6ชั้นสูง พลังเงาชั้นสูง และมีประสบการณ์การทำนายมากกว่า 29 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์หมอดูอันดับหนึ่งจะมาทำนายการกุศลให้กับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอชี้แจงก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านที่เกิดในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกท่านก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกท่านที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโงเ่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป การใช้คำพูดที่แตกต่างกันออกไป การใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ได้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน เนื่องจากลักษณะที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละท่านที่เกิดในวันนี้ดังที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนั่นเองครับ เอาละค่ะตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์หมอดูอันดับหนึ่งก็เริ่มทำการ ตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่มาจำนวน 10 ใบ ให้กับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2564 ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Four of Garbage Flowers ไพ่ใบที่สอง Temperance ไพ่ใบที่สาม Seven of Holy Water ไพ่ใบที่สี่ Knight of Sticks ไพ่ใบที่ห้า Eight of Knives ไพ่ใบที่หก Knave of Holy Water ไพ่ใบที่เจ็ด The Tower ไพ่ใบที่แปด The Madman ไพ่ใบที่เก้า Six of Knives และไพ่ใบที่10ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Three of Garbage Flowers เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะทำการทำนายดวงชะตาให้กับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2564 ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับ ดวงชะตาในอนาคตของตัวคุณที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ก็คือ การเงินของตัวคุณนะครับควรที่จะประหยัดเอาไว้ก่อนนะครับและวางแผนเรื่องการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าการวางแผนทางด้านการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่เช่นเนี่ยจะทำให้ตัวคุณนะครับเก็บเงินไม่อยู่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยควรที่จะประหยัดแล้วก็เก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับดีที่สุดนะครับในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะมีเงินเก็บสะสมในระดับปานกลางนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นในชีวิตคุณบางอย่างนะครับเช่นเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือโยกย้ายสถานที่ทำงานนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านไหนนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิมเสมอนะครับ ชีวิตจะค่อยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ฉะนั้นบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปถึงต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ไปติดต่อเรื่องหน้าที่การงานนะครับหรือเป็นดวงชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยจะติดบ้านนั่นเองนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเดินทางได้นะครับ ด้วยความปลอดภัย แต่ถ้าเกิดตัวคุณนะครับต้องเดินทางไปเพียงคนเดียวนะครับ อย่างเช่น การขับรถไปเพียงคนเดียวเนี่ยนะครับ จะต้องไม่ประมาทนะครับ ไม่ควรที่จะเดินทางขึ้นไปที่สูงนะครับ หรือขึ้นไปในทิศเหนือภาคเหนือในเดือนนี้นะครับ ไม่ประมาทดีที่สุดหรือว่าขับรถช้าๆนะครับ ระวังอันตรายจากฟืนไฟ อันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้า อันตรายจาก ความร้อนภายในบ้านเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ประมาทเรื่องการใช้ฟืนไฟและในเรื่องของการเดินทางนะครับ ดีที่สุดนะครับ อย่าระเบิดอารมณ์มาใส่คนรอบข้าง ไม่งั้นจะเกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะคะจะต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ใช้อารมณ์นะครับ การทะเลาะหรือมีปากเสียงกันในระหว่างการเดินทาง หรือกับเพื่อนร่วมงานจะได้ไม่เกิดขึ้นในอนาคต เนื่องจาก อารมณ์ของตัวคุณนะครับ ที่ควบคุมไม่ได้ในบางครั้งนั่นเองนะครับ ก็จะแก้ไขได้นะครับ ในอนาคตจะมีชายหนุ่มปรากฏตัวขึ้นนะครับ ลักษณะผิวดำแดงรูปร่างสันทัด พูดเก่งนะครับ จะเข้ามาคอยช่วยเหลือ ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี ขอให้เปิดใจรับฟังนะครับ และถ้าทุกคุณมีพี่น้องมีเพื่อนสนิทนะครับ ก็จะดีมากต่อตัวคุณนะครับ สามารถที่จะช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดีมาก ทำให้หน้าที่การงานของตัวคุณมีความเจริญก้าวหน้าขยับขยายเพิ่มมากขึ้นไปใหญ่นะครับ ในอนาคตระวังการใส่ร้ายป้ายสีคดีความการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ ต้อง ใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช้อารมณ์ดีที่สุดนะครับ ระวังอริศัตรูนะครับเป็น บริวารหรือว่าเด็กๆในวงงานนะครับ ที่เข้ามา ทะเลาะเบาะแว้งกับตัวคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ การทะเลาะกับอริศัตรูที่มีอายุอ่อนกว่าเนี่ยจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ สุขภาพในอนาคตของตัวคุณระวังโรคปวดสายตาใช้สายตามากเกินไป นะครับ ก็ต้องพยายามที่จะพักสายตาบ้างนะครับ เพื่อที่จะทำให้สายตาของตัวคุณนะครับ ไม่มีปัญหาในอนาคตนั่นเองนะครับ คุณอาจจะมีโครงการใหญ่โตหลายอย่างที่วาดฝันไว้ในเดือนนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เป็นความจริงได้นะครับ คำแนะนำก็คือถ้าตัวคุณนะครับตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ขอให้ ลงมือทำตั้งแต่วันนี้อย่างแน่วแน่จริงจัง เท่านั้นนะคะ สิ่งที่คุณหวังเอาไว้เนี่ยถึงจะกลายเป็นความจริงไม่งั้นสิ่งที่คุณหวังเนี่ยถ้าใหญ่โตเกินไปในเดือนนี้ทำนายว่าอาจจะยังไม่ได้ก็ได้นะครับ และถ้าตัวคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับก็จะเข้ามาเอาใจคุณด้วยความรักความเมตตาและความจริงใจหรือว่ามีชีวิตที่ ผูกพันใกล้ชิดกันมากเป็นพิเศษนะครับ ทำให้ตัวคุณได้รับการอุปถัมภ์และช่วยเหลือจาก ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ และญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับก็จะเข้ามาเอาใจคุณนะครับเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ดีเช่นเดียวกันนะครับก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ นะครับมีความราบรื่นภายในบ้านในครอบครัวเต็มไปด้วยความอบอุ่น และก็มีแต่ความสุขนะครับ ถ้าคุณมีบุตรหลานบริวารเด็กๆนะครับที่เป็นลูกหลานของตัวคุณเองนะครับก็ไม่มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรอกแต่ถ้าเกิดเป็นบริวารเด็กๆในวงงานนั่นแหละที่จะเป็นอริศัตรูกับตัวคุณนะครับหรือทะเลาะกันบ่อยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเวลาที่ต้องร่วมงานกันนั่นเองนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับ ด้านสุขภาพของตัวคุณในอนาคตระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารกระเพาะลำไส้ รับประทานอาหารผิดสำแดงหรือโรคติดเชื้อ จากการรับประทานอาหารนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับก็ต้องเลือกทานแต่อาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ต่อร่างกายเท่านั้นนะครับ ถ้าทุกคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือว่ามีญาติห่างๆนะครับ หรือว่ามีลูกค้าเนี่ยก็อาจจะช่วยเหลืออะไรตัวคุณได้ไม่มากนัก ในช่วงเดือนนี้คุณก็ต้องหมั่นพึ่งพาตัวเองเป็นหลักด้วยนะครับ และคุณอาจได้รับทราบข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายเล็กน้อยของเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนัก หรือว่าญาติห่างๆด้วยนะครับ และระวังโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่มาจากเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือว่าญาติห่างๆด้วยนะครับ ด้านสุขภาพในอนาคตของตัวคุณจะต้องระวังโรคเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ ภูมิแพ้อากาศนะครับและโรคเกี่ยวกับปอดหลอดลมหัวใจนะครับ ไข้หวัดต่างๆทั้งไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดเล็กทั้งหมดนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับอย่าลืมพกหน้ากากอนามัยติดตัวนะครับไม่เช่นอาจจะมีการติดเชื้อในระหว่างการเดินทางก็ว่าได้นะครับและเร็วๆนี้ตัวคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปตากอากาศพักร้อนท่องเที่ยวนะครับ ผ่อนคลายจากความตึงเครียดได้ดีนะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปตากอากาศพักร้อนทางน้ำนะครับ เวลาเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆขึ้นในชีวิตคุณในเดือนนี้นะครับขอให้เดินทางหนีออกจากปัญหาซะ อย่าเอาตนเองเข้าไปแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับ อุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไปโดยอาศัยและเวลาเป็นตัวแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าถ้า เดือนที่แล้วเคยมีปัญหาอะไรยุ่งยากเนี่ยเดือนนี้จะค่อยผ่านพ้นไปในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ และยังแสดงว่าอนาคตนะครับตัวคุณก็หยิบจับธุรกิจการเงินนะครับ มีแต่กำไรไม่มีขาดทุนเงินทองไหลมาเทมาโดยเฉพาะตั้งแต่หลังวันที่ 16 ตุลาคมปี 64 เป็นต้นไปนะครับการเงินก็จะเริ่มมีเงินเก็บสะสมเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีงานเข้ามาเยอะให้ทำต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็เรียกว่า ปลายเดือนนะครับฐานะการเงินจะค่อยดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภในเดือนนี้ยังหยิบไม่ได้นะครับก็ทำนายว่าไม่ควรที่จะเสี่ยงเยอะเกินไปและไม่เหมาะที่จะนำเงินนะครับ ลงทุนทำการใดทั้งสิ้นนะครับค่อยๆลงทุนไปทีละทีน้อยขยับขยายไปทีละขั้น จะสำเร็จมากกว่าไม่ควรที่จะคิดทำการใหญ่เกินตัวในเดือนนี้นะครับ การเงินจึงจะมั่นคงหรือควรประหยัดเอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับก็ทำนายว่า ข้อสอบยากมากนะครับระวังสอบตก ประมาณ2วิชาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งวิชาที่ทำไม่ค่อยจะได้เลย ผ่านไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดมากๆนะครับ แต่เพื่อนในโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัยที่ใกล้ชิดกันเนี่ย ที่คอยทักแชทติดต่อสื่อสารกันอยู่เนี่ยถือว่าดีมาก จะคอยอุปถัมภ์แล้วก็ช่วยเหลือตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับระวังประมาณ2วิชาที่อาจจะตกได้แล้วก็อีก1วิชาที่อาจจะผ่านไปแบบถูๆไถๆนะครับ นอกนั้นก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งใจเรียนให้มากขึ้นกว่านี้จะดีมากเลยนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับทำนายว่า คุณจะแสดงความหึงหวงออกมามากเกินไปในอนาคตนะครับทำให้คนรักเนี่ย รู้สึกอึดอัดใจได้นะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปหรือว่าหึงหวงมากเกินไปเนี่ยจะไม่ดีนะครับ ไม่ควรที่จะจุกจิกมากเกินไปนิ่งๆเฉยๆบ้างจะดีกว่านะครับ และคนรักก็จะชอบคนที่แต่งกายดูดีทันสมัยตลอดเวลาไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ควรที่จะดูแลตัวเองด้วยนะครับไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว เสน่ห์ถึงจะมานะครับคนโสดก็ควรจะแต่งกายดูดี อยู่เสมอดูแลตัวเองนะครับเสน่ห์ถึงจะมา และไม่ควรที่จะเรียกร้องอย่างงู้นอย่างนี้จากคนรักมากเกินไปดีที่สุดนะครับ รอให้คนรักทักแชทจีบเองหรือว่าแสดงความหึงหวงออกมาเองจะดีกว่านะครับและคุณเองก็ควรจะพึ่งพาอาศัยหรือว่าช่วยเหลือให้กับคนรักเรื่อง ฐานะการเงินได้บ้างก็จะดีนะครับการเงินนะครับถึงจะ มีเสน่ห์ต่อคนรักเพราะว่าคนรักจะชอบคนที่ พึ่งพาตนเองได้นั่นเองนะครับ หรือชอบคนเก่งนั่นเองนะครับ เดือนนี้นะครับจะมีการโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารมีการทักแชท ติดต่อคนรักตลอดเวลาหรือมีโอกาสได้เดินทางไปติดต่อเรื่องงานและท่องเที่ยว ร่วมกันอีกด้วยทำให้ความสัมพันธ์นะครับดีมากขึ้น สำหรับคนโสดนะครับเหมาะที่จะออกไปเดินทางท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้างมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจมากกว่าที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วควรไปท่องเที่ยวกันบ้างนะครับความสัมพันธ์ถึงจะก้าวหน้าหรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง มากกว่าที่จะอยู่กับบ้านหรืออยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับ ตัวคุณจะมีโชคเรื่องความรักนะครับกับชาย หนุ่มนะครับผิวดำแดงรูปร่างสันทัดพูดเก่งนะครับเข้ามาชอบคุณหรือเข้ามาจีบคุณได้ง่ายนะครับ เป็นผู้ชายที่ดูเป็นโสดอยู่หรือว่ารักเดียวใจเดียวไม่ได้เจ้าชู้นะครับก็สามารถที่จะคบได้ถ้ามีชายหนุ่ม ลักษณะแบบนี้เข้ามาถือว่าดีมากนะครับ เดือนนี้คนรักให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากและในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับ ไม่มีการขัดแย้งกัน ในอนาคตนะครับตัวคุณจะมีโชคเรื่องความรักอาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบตัวคุณเยอะถึงขั้นหลงเสน่ห์ตัวคุณเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมี เด็กหญิงนะครับลักษณะผิวขาวอวบนะครับเข้ามาชอบคุณรักคุณถึงขั้นลุ่มหลงเลยก็ว่าได้นะครับ แล้ว นะครับเขาก็จะ เอาใจตัวคุณเก่งมากนะครับ ถ้าเข้ามาลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่เขาก็เป็นผู้หญิงที่ มีผู้ชายมาชอบเยอะหลายคนเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ก็ขอให้ดูให้ดี นะครับแต่ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักในเดือนนี้มักจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าคนรักเนี่ยช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากนะครับ คนรักอาจจะโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารหรือว่าทักแชทกับตัวคุณตลอดเวลาทำให้ความสัมพันธ์นะครับมีความเจริญก้าวหน้า และตัวคุณก็ควรที่จะพูดจาอ่อนโยนต่อคนรักอยู่เสมอนะครับเสน่ห์ถึงจะมานะครับ แต่งกายดูดีอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับมีโอกาสควรที่จะไปเที่ยว ร่วมกันบ้างนะครับความสัมพันธ์จึงจะค่อยๆก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดือนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะราบรื่นดีเรื่องของความรักไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรมากนักนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับ